มาแล้วค่ะ ถึงหน้าร้านนะคะ พิมโทฟูนะคะ ตอนนี้เราสั่งเป็นแบบทอดค่ะ อันนี้ในร้านนะคะ น่ารักมาก มีเต้าหู้เข้มข้นด้วย มีรสโกโก้ เต้าหู้ มีแบบไม่หวาน หวานปกตินะคะ แล้วก็ชุดนี้ 135 ราคาอันนี้ตามนี้เลย ข้าวคลุกทอดสั่งมานะคะ หนึ่งชิ้น ชิ้นละ 30 มีเต้าหู้เขย่า มีเต้าหู้ถั่วลูกไก่ด้วย